ผมจะไปดูที่ปีละครั้งนะฮะไปดูทุกปีก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใครมาบุกรุกที่เราไม่มีอะไรนะฮะ จนกระทั่งสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเมื่อเมษา ก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งอ้าว ปรากฏว่ามีคนมาถมดินในที่เราละ เมื่อ 8-9 ปีก่อนเกือบ10 ปีแล้วล่ะ พอดีตอนนั้นผมทำงานอยู่แล้วได้ซื้อที่ไว้แปลงหนึ่ง อยู่ต่างจังหวัดครับอยู่จังหวัดชลบุรี ตอนนั้นพอดีทำงานแล้วมีคนรู้จักกันเข้ามาเสนอขาย เราก็ ที่ตอนนั้นที่ซื้อที่ตรงนี้แปลงเนี่ยเพราะว่า พอดีที่แปลงเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับคริสตจักรที่ผมไป แต่ว่าคริสตจักรอันนั้นอยู่ในกรุงเทพที่ผมไปแต่ว่าอันนี้เป็นสาขาที่ชลบุรีนะฮะ ผมก็โอ้หรือว่าพระเจ้าอยากให้เราซื้อนะฮะเราก็โอเคเราก็ซื้อ คือความรู้สึกไปดูครั้งแรกเราก็ โอ้อยู่ตรงข้ามคริสตจักรเลยอ่ะ เราก็มองอนาคต เกิดเราแก่แล้วเรา มาปลูกบ้านแล้วเราเดินข้ามถนนมาคริสตจักรมันก็แบบ มันก็สะดวกอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้รับใช้ด้วยอะไรเงี้ย นะฮะ เราก็เลยซื้อเลยตัดสินใจซื้อตอนนั้นมันก็ไม่แพงนะครับตอนนั้นมันก็ซื้อมานานละ ตั้งแต่สมัยยังทำงานอยู่ ตอนนี้มันผ่านไปประมาณ8 หรือ 9 ปี ผมจะไปดูที่ปีละครั้งนะฮะ ช่วงสงกรานต์พอมันหยุดยาวๆผมก็จะกลับไปดูครั้งหนึ่งนะฮะ ไปดูทุกปีก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใครมาบุกรุกที่เราไม่มีอะไรนะฮะ จนกระทั่งสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเมื่อเมษาเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งอ้าว ปรากฏว่ามีคนมาถมดินในที่เราละ ก็ตกใจตอนแรกก็ตกใจนะ เอ้าทำไม มาถมดินแปลงที่เราหรือว่าเขาจะมาบุกรุกเขาจะมาตอนนั้นก็คิดไปเยอะเลยฮะหรือว่าเขาจะมาบุกรุกก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะมาสร้างบ้านอะไรโอ้โหก็คิดไปเยอะแยะเลย ตอนนั้นก็เลยโทรไปหาคนที่ขายที่ให้เราเมื่อสมัยนานแล้วล่ะเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปดูให้ว่าใช่แปลงนี้ไหมตอนนั้นเราก็เริ่มไม่มั่นใจละ เพราะว่า ตอนซื้อก็เราก็ด้วยความที่เราง่ายเราก็ไม่ได้ไปรังวัดจริงๆถ้าซื้อที่จริงๆอ่ะมันต้องไปให้สำนักงานที่ดินแล้วก็ไปให้เขาสำรวจรังวัดจะได้รู้ว่าที่ผืนนี้เป็นที่ของเราแน่ๆ แต่ตอนนั้นเราก็ง่ายเราก็ไม่เคยซื้อที่มาก่อนไง เราก็เลยไปซื้อโดยที่เราไม่ได้ไปรังวัดอะไรเลยไม่ได้ไปสำรวจเขาชี้แปลงนี้เราก็บอกแปลงนี้ จนหลังสงกรานต์ปุ๊บเขาก็ไม่ได้มา เขาก็ติดธุระเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้มาสนใจ แล้วผมก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนกันหลายคนเลยเขาก็บอกว่า ให้ไปแจ้งความก่อนแล้วกันลงบันทึกประจำวันไว้นะฮะ แล้วก็บอกตำรวจว่าเนี่ยเราอย่างนี้เป็นที่ของเรานะแต่มีคนมาถมดินอะไรเงี้ย แล้วตำรวจก็แนะนำให้ไปล้อมรั้วไว้ เพราะถ้าเราล้อมรั้วแล้วถ้าใครมาบุกรุกนี่ อันนั้นไม่ได้ละบุกรุกนี่ถือว่าเป็น คดี บุกรุกเป็นฉ้อโกงแล้วไม่ได้นะฮะบุกรุกไม่ได้ ผมก็เลยปรึกษาภรรยาเราหลังจากนั้นเราก็ไปล้อมรั้วก็หมดเงินไปประมาณสัก จำนวนหนึ่งก็ไม่มากนักนะฮะ ปรากฏว่าพอไปล้อมรั้วสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ไม่เกินไม่ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ แต่พอดีล้อมรั้วเสร็จเนี่ยเราก็ไปปักป้ายด้วย เหมือนกับตอนนั้นเราก็คุยกันเราจะขายดีไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูแล้วที่มันไกลแล้วอย่างหนึ่งคือเราคงไม่ไปปลูกบ้านแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เราย้ายคริสตจักรมาอยู่นิเวศแห่งพระสิริเป็นคริสตจักรไฟเพราะตอนนั้นเราอยู่คริสตจักรเดิมนะฮะ เราก็เลยอ่ะ ก็ตกลงกันโอเคก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็มีภาระใจด้วยว่าจะถวายเงินส่วนหนึ่งในการที่เราขายที่ดินตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็เลยปักป้ายด้วยเขาปักป้ายสักสองอาทิตย์ ระหว่าง2 อาทิตย์ก็มีคนโทรมาว่าจะอยากซื้อที่แต่เราก็ยังไม่ได้บอกราคาแบบถูกมากเราก็บอกราคาสูงไปก่อนเขาก็หายไป จนมีอยู่รายหนึ่งโทรมาตอนแรกเขาก็ถามราคาเสร็จ เขาก็บอกว่า พี่อันนี้เป็นที่ของผมนะผมบอกอ้าวที่ของคุณได้ยังไงเนี่ยแปลงนี้เป็นของผม พอคุยไปคุยมาเขาก็บอกว่า เขาเป็นคนมาถมดินเองผมบอกอ้าวเหรอ แต่ผมก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่นะมันเป็นที่ของเราเพราะว่าเราไปเสียภาษีทุกปี ก็เลยนัดเขา อีกอาทิตย์หนึ่งก็เลยนัดเขาให้มาเจอที่สถานีตำรวจที่เราไปแจ้งความไว้ นะฮะตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก เราเจอคนที่มาถมดินแล้วเขาคงไม่ใช่คนบุกรุกแหละเขาก็คงเพราะตอนนั้นเขาพูดจาเขาไม่ได้เหมือนกับว่าเขาจะมาโกงเราหรืออะไรอ่ะก็พูดจาดี ผมก็เลยแนะนำเขาว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีตำรวจแล้วกันว่าจะตกลงกันยังไงดีแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลาสัก 4-5 วันเพราะว่าตำรวจเขายังนัดไม่ได้ผมนัดตำรวจไม่ได้ ผมก็ ไม่รู้จะ ทำยังไงอธิษฐานก็แล้วเราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงเกิดไปถึงสถานีตำรวจแล้วเกิดเขา จะเอาค่าถมดินแพงเราก็จะไม่อยากจะจ่ายอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ต้องการที่จะถมดินในการที่จะขายที่เราต้องการขายแบบที่ไม่ต้องถมดิน สุดท้ายก็เลยนึกถึงนภาขึ้นมาเลยเหมือนกับพระเจ้า แบบให้เราจะให้ใครดีนึกถึงนภาขึ้นมา ก็เลยโทรมาคุยกับนภาให้นภาอธิษฐานให้นะโอ้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนภาก็อธิษฐานให้ นึกว่าวันนั้นทุกอย่างแบบนภาแบบอธิษฐานตามที่พระเจ้าตรัสเลยว่า ให้เราไปนะแล้วก็ไปเหมือนกับไปแสดงอะไรอะ ไปอย่างเป็นพระพรอย่าไปแบบเพื่อจะไปแบบคุยไม่ดีให้เราไปแบบเป็นลูกพระเจ้าเงี้ยไปให้เราแบบนิ่งๆไว้นะดูว่าเขาจะเอายังไงอย่างเงี้ย ผมก็เชื่อนะแล้วหลังจากนั้นอีก 2-3 วันก็นัดไปเจอที่สถานีตำรวจ ปรากฏว่า คุยประมาณไม่เกิน เอาไม่ถึง10 นาทีแล้วกัน แต่จริงๆอ่ะ ก่อนที่จะไปเจอสถานีตำรวจนิดนึงผมนัดคนเนี้ยเข้ามาไอ้ตรงที่นี้ก่อน มาคุยกันรอบมาคุยกันก่อนที่จะไปสถานีตำรวจ พอเจอหน้ากันผมก็ดูเขาก็โอเคนะเขาก็พูดจาแบบก็คุยกัน ดีอะนะ สุดท้ายก็ ผมก็บอกเขาตรงๆว่าเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะถมที่นะผมต้องการขายแบบไม่ต้องถมเพราะเราไม่อยากลงทุนอะไรแล้ว สุดท้ายเขาพูดมาอยู่คำหนึ่งว่า อย่างนั้นเขาอยากให้ผมเนี่ยช่วยค่าดินเขาหน่อยได้ไหม ผมบอกอุ้ยผมช่วยไม่ได้หรอกเพราะผมดูที่ถมนี่น่าจะ หลายแสนนะเพราะผมปรึกษาเพื่อนนะถ้าถมขนาดนี้ต้องไม่ต่ำกว่า200,000ผมก็บอกอุ้ยผมไม่ต้องการผมที่แล้วผมก็ไม่ช่วยเป็นแสนนะเขาบอกผมเอาไม่ถึงแสนหรอกอ่ะเราก็ แต่จริงๆน่ะ เราอธิษฐานอยู่แล้วว่าเรามีตัวเลขในใจอยู่แล้วว่าจะเราต้องการที่จะให้เขาเท่าไหร่ นะฮะ เราปรากฏว่าพอไปสถานีตำรวจ คุยกันแป๊บเดียว เขาต้องการ 50,000 ซึ่งมันเป็นตัวเลขซึ่งตรงกับผมและภรรยา คุยกันไว้เลยนะ 50,000 นะฮะแล้วก็ง่ายมากตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ให้โอนเงินเดี๋ยวนั้นเลยเขาก็บอกว่าลงทุกอย่างอีกฉบับหนึ่งนะครับว่าทางนี้ก็ถมที่แล้วเขาก็ไม่ติดใจที่จะเอาดินคืนแล้วก็เราก็ให้เงินจำนวน 50,000 ไป ก็ปรากฏว่าขอบคุณพระเจ้าหลังจากนั้นก็ออกมา ตำรวจก็ยังบอกว่านี่ บอกว่าเนี่ยทางเรานี่เขาเรียกผมว่าพี่ดีนะพี่เจอคนที่เขา ไม่เยอะไม่เรื่องมากนะฮะ ส่วนตัวพี่เองเขาก็ยังชมผมเลยว่าส่วนพี่ก็ง่าย ต้องขอบคุณพระเจ้าเราก็รู้สึกว่า เราก็ เป็นลูกพระเจ้าเราก็ไม่อยากที่จะไปแบบอยากได้ดินฟรีเราก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่าดีแล้วล่ะเพราะว่าเห็นหลายคนที่เคยมาเคสแบบเนี้ย ไอ้คนที่ได้ดินฟรีเขาก็ไม่ยอมให้อย่างเดียวเลย เหมือนกับว่าเขาแบบก็ถือว่าอยู่ๆมาถมเองเขาก็เอาใช่ไหมฮะ แต่เขาก็บอกพี่แต่พี่ไม่เหมือนนะพี่ก็พอก็บอกที่ก็ให้เขาไปเลย เราก็ขอบคุณพระเจ้าเงี้ยแล้วเขาก็เราแต่ตอนแจ้งความครั้งแรกผมก็บอกแล้วว่าเราเป็นคริสต์เขาก็รู้ไงนะฮะเราเป็นคริสเตียนเราถึงมาซื้อที่ตรงข้ามโบสถ์อย่างเงี้ย นะฮะก็ขอบคุณพระเจ้าว่า สุดท้ายพระเจ้าก็จัดเตรียมทางออกให้เราอย่างดีนะฮะ ซึ่งตามคำอธิษฐานที่นภาบอกเลยฮะว่า 50,000 บาทจริงๆที่เราตั้งใจไว้นะครับ ก็สุดท้ายก็ ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดครับขอบคุณครับ
พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะนี่แหละสิ่งที่เราเอาการสำแดงของพระเจ้าไปความรักของพระเจ้า Public of Love ไปใช้เห็นไหมทุกอย่างก็เป็นพลิกผันไปแทนจริงๆแล้วอย่างที่สุรพลและ นายตำรวจคนนั้นเขาพูดนะจ๊ะว่าจริงๆแล้วที่หม่ามีเคยทราบมาก็จะทะเลาะกันคือคนอยากได้ก็ฉันไม่ได้ให้จ้างคุณมาถมที่อยู่ๆคนอยู่มาถมที่ของฉันต้องเป็นที่ฟรีของฉันดินฟรีของฉันก็จะเป็นแบบนั้นก็จะมีการวิวาทกันนะจ๊ะแต่ที่เราไปกันแบบสันติสุขก็คือเราเอาพระสิริแล้วก็แสงสว่างของพระเจ้าไปคุยกับเขาด้วยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงด้วยเพราะว่าจิตใจเราเนี่ยคือหนึ่งพระเจ้ามองที่ใจของสุรพลรูปพระเจ้าด้วยว่าเราไปคุยกับภรรยาแล้วว่าเราจะให้ค่าถมดินเขาเราไม่ได้คิดว่าเราจะเอาฟรีเห็นไหมนี่พระเจ้าบอกว่าแม้กระทั่งเรื่องแบบนี้เรื่องเล็กๆน้อยเนี่ยที่จริงเราจะบอกว่าเราจะเอาฟรีก็ได้นะเรามีสิทธิ์เพราะเราไม่รู้จักมันอยู่ปฐมที่เราแต่เราจะมีใจรักเขาเป็น Public of Love ให้กับเขาแล้วเรามาตั้งตัวเลขอีกแล้วก็แรงอธิษฐานที่เราอธิษฐานร่วมกันพระเจ้าตอบคำอธิษฐานทันทีเพราะพระเจ้ามอง มองทุกอย่างเลยในเวอร์ชั่นของเราหนึ่งทำด้วยความรักแล้วเราก็ไม่เอาเปรียบเขาใช่ไหมจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะจ้ะเราสามารถที่จะอะไรเรียกร้องได้เลยสิทธิของเราเนี่ยแล้วเราก็ให้เขาจริงๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานได้ง่ายได้แล้วทุกอย่างก็จบอย่างเรียบร้อยดีก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณสุรพลลูกพระเจ้าจ้ะที่เป็นพยานในความสัตย์ซื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เป็นมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าพระเจ้าจะมองแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่หัวใจเราไงเราคิดกันแล้วว่าเราจะต้องให้เงินเขานั่นแหละจ้ะถึงตรงนี้ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน yes amen ฮาเลลูยาขอเป็นให้เป็นเกลือและแสงสว่างต่อไปนะจ๊ะคุณสุรพลลูกพระเจ้าดีมากเป็นพยานชีวิตที่ดีมากจ้ะค่ะขอบคุณค่ะจ้ะน้องทอง
ครับขอบคุณนะพาวครับ นิดนึงครับจริงๆที่เขาถมดินเนี่ยคนที่มาถมจริงๆเขาเหมือนกับเขารู้จักกับ พรรคพวกเขาเขาถมได้แค่200,000กว่าแต่ผมถามเพื่อนผมละถ้า ที่แปลงขนาดนี้เกือบ200ตารางวา นะฮะ ค่าถมดินสูงขนาดนี้มันต้องประมาณ300,000ต้องบอกว่าเราจ่าย
ว้าว
ต้องบอกว่าเราจ่ายแบบแค่1 ใน 5 1 ใน 6เองนะฮะต้องบอกว่าพระเจ้าจัดเตรียมจริงๆนะฮะ
yes
แล้วก็เวลาขายมันก็จะง่ายด้วยเพราะว่าที่มันถมแล้วนะฮะ
yes
ผมถึงบอกพระเจ้าจัดเตรียมที่ดินแปลงนี้ที่จะให้เราขายจริงๆนะฮะขอบคุณพระเจ้าครับ
ว้าว yes ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคำพยานของ พี่สุรพลนะครับเห็นถึงการช่วยกู้แล้วก็เห็นถึงการเชื่อฟังแล้วก็หัวใจที่ถ่อมนะฮะทำให้พระเจ้านำทางออกที่ดีที่สุดมาเพิ่มมูลค่าที่ดินได้อย่างอัศจรรย์ครับพระเจ้าก็ดูหัวใจแหละครับในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดพระเจ้ารู้ดีที่สุดคือพระเจ้าทราบหัวใจเราดีครับ